สงสัยเกี่ยวกับการโมทนาบุญกับทุกๆคนที่เคยสร้างวัด อย่างสมมติว่าวัดแห่งนี้เนี่ยค่ะ วัดเทพบุตรเนี่ยค่ะ สงสัยว่าเวลาเราโมทนาบุญกับทุกคนที่เคยสร้างวัดเทพบุตรแห่งนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เขาสงสัยว่าทำไมถึงได้บุญล่ะคะ
ทำไมจะไม่ได้ยินดี ยินดีในสิ่งที่เขาทำความดี แสงสว่างเกิดจากเราทันที <coughs> มีคนถามหลวงพ่อมาก่อนเนี่ย หลวงพ่อท่านก็เลยให้ ให้ดู สมัยหลวงพ่ออยู่ท่านทำให้ดูได้นะ เอาเอง โมนาสาธุกับคนทั่วโลกที่ทำความดีดิ มากนะไม่ใช่ วาบเลยแสงสว่าง ความดีอ่ะ ไม่ใช่ธรรมดา คนเราผูกพันกับความดีใช่ไหม ในอนาคตไม่ชีเกิดเกิดตายตายนะเนี่ยคนที่สร้างวัดนี้ในอดีตไม่รู้จักเราเป็นไปไม่ได้หรอก มีความรู้สึกดีต่อกัน เออ เวลาขอความช่วยเหลือหรือเห็นแล้วไม่ช่วยเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคนฉลาดเนี่ย ขับรถมาหน้าวัดหลวงพี่โมทนาสาธุสาธุก่อนแล้วอันดับแรก ผู้ที่สร้างวัดนี้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตนู่นนะสาธุ เล่นไปแล้วฮะเก็บ หลวงพ่อท่านบอกโพธิสัตว์นั่นว่า มีคนถามท่านว่าลักษณะโพธิสัตว์เป็นยังไงเก็บทุกบุญ ไม่ว่าเล็กว่าใหญ่เก็บหมด เก็บทุกครั้งจิตก็เป็นบุญทุกครั้งท่านบอก <coughs> แล้วมันจะชิน ถ้าว่ามันชินไม่ชิน มันจะเก็บบาปไหมไม่เก็บ อ้าวไปเก็บทำไมล่ะท่านบอกเองก็เก็บบุญนะ บุญมีตั้งเยอะแยะท่านบอก เก็บขยะแถวนี้ยังได้บุญเลย ในวัดเนี่ยกวาดขยะยังได้บุญเลย ถ้าใครว่างๆก็มากวาดขยะได้บุญนะฮะ เอาว่าไง
การทำบุญอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาอย่างเช่นการทำความสะอาดห้องน้ำวัดเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเขามีความรู้สึกเขาฝืนใจที่จะทำเพราะว่ามันเหมือนมีสิ่งสกปรกอยู่เขาจะได้บุญด้วยไหมได้บาปด้วยไหมคะ
ไม่ ไม่มันความเคยชินความกลัวเคยความชิน ท่านบอกเราเนี่ย มันไม่ใช่สะอาดแล้วมันไม่ใช่สกปรก มันมีทั้งดีและไม่ดีในตัวเรานะ ใช่ไหมเวลาคิดดีอ่ะ ไอ้ความไม่ดีมันไปไหนอ่ะมันก็กลับไปกลับมา บางคนถามจนท่านบอกว่าแล้วเอ็งออกมาจากไหน เออจบเลยตอนเนี้ย <laughs> จบเลย เหมือนแหวนท่านเหมือนพระ อย่าถอดยังทำอะไรก็อย่าถอดเอ้ามันไม่ดีมันไม่ถูก <laughs> แล้วเองออกมาจากไหนแล้วเนาะเอาหมดเลย ก็เลยเมื่อก่อนถอดเดี๋ยวนี้ไม่ถอดอาบน้ำก็ไม่ถอดทำอะไรก็ไม่ถอด ท่านบอกความดีก็คือดีนะ อยู่ที่ไหนก็คือดี ทองอยู่ในส้วมถามว่าจะลงไปเอาไหม มีทองอยู่ในส้วมนะ มดแน่ๆเลย <laughs>
การที่เราฝืนใจทำบุญนะคะหลวงตามันจะได้อะไรบ้างอะคะ
ก็อย่าไปทำสิอย่าไปฝืนใจดิ ถ้ามันฝืนใจก็อย่าไปทำ <laughs> ท่านไม่ให้ทำ เวลาทำบุญอาจจะไปหวังอะไรท่านบอกเข้าใจไหมเอออย่างให้ทานเนี่ยจะไปหวังอะไรคือทานไปแล้วยังไปดูหลวงพี่เขาไปทำอะไรวะเนี่ย มันจะไปอย่าไปคิด
หลวงตาคะ ขอหลวงตาช่วยช่วยสอนพวกเราหน่อยนะคะว่าก่อนที่เราจะนอนนะคะให้นึกยังไงคะ
อ้าวก็นึกถึงใครก็ได้ถ้าเป็นหลวงตาก็นึกถึงหลวงปู่ดูไง ฟับวัดสแกนู่นน่ะนั่ง สมาธิอย่างดีเลยนะ ภาวนานะนอนภาวนานั่งภาวนาอยู่แต่นอนอยู่บ้าน หลับ <laughs> ภาวนาจนหลับ บางวันก็เห็นนะอยู่โน่นนะ บางวันก็ไม่รู้ไปไหน หายเลยพอสะดุ้งตื่นก็สวด บางวันเอ้ยยังฝันร้ายอยู่มาพิจารณาเออ จิตสุดท้าย จิตสุดท้ายมันจะปิดสวิตช์มันคิดไม่ดี โดยกรรมที่มันที่บันทึกไว้มันก็ฝัน บางวันฝันไป ทำบุญมั่ง ไปเทศก็มีนะไม่ใช่ไปแผ่เมตตาก็มี ทุกวันนี้ฝันร้ายไม่มีแล้ว ไม่มีเพราะมันชิน ไม่ชินได้ไงพระก็อยู่ในคอไม่ไปไหน <laughs> เวลาจะนอนก็กำพระ นอนสวดมนต์หลับ กำหนดไปหลายที่ทั้งเดียวนี้ บางวันก็ไปวัดสแกมั่งบางวันไปวัดหน้าพระเมรุมั่ง บางวันไปชินราชมั่งบางวันไปนู่นเนาะ เอ่อ พระแก้วมรกตนู่น ไปไปหลายวัด นึกถึงวัดไหนก็ไปวัดนั้นเวลานอน ไปนั่งสมาธินะฮะ สวดมนต์นะฮะ แต่นอนอยู่ที่บ้าน เข้าห้องน้ำก็เหมือนกันอาบน้ำก็ไปโน่นละ วัดสแกมั่ง ไปถ้ำมั่ง แล้วแต่ แล้วแต่มันจะนึกไป แต่ที่มันนึกไปเนี่ยเป็นวัดทั้งนั้นส่วนใหญ่
แล้วพอพอตื่นนอนปุ๊บล่ะคะนึกอะไรดีคะ
มันสวดเอง บางทีก็ อหังวันทามิทุรโตไปนู่นบางวันก็นะโมขึ้นแล้วแต่ บางวันก็พุทธังสรณังคัจฉามิ บางทีก็สังฆังไปนู่นน่ะ มันกำหนดไม่ได้ไหมจี ตอนที่ตื่นมันไปเองไง ตอนที่สวดมันก็สวด สวดนะโมพุทธายะนะส่วนใหญ่ แล้วมันก็หลับไป พอพอสะดุ้งตื่นมันก็สวด แต่ไอ้สวดเนี่ยไม่รู้ บางวันก็สวดบทอื่นก็ยังมีนะ
แล้วอย่างพวกเราเนี่ยค่ะเพิ่งเริ่มฝึกอะค่ะหลวงตาตื่นนอนปุ๊บทำยังไงก่อนดีอะคะ
ตื่นนอนปุ๊บก็สวดมนต์จะเพิ่งลุก ลุกขึ้นมาก็นั่งคุกเข่าแล้วก็ถวายชีวิตแล้วก็กราบให้สิ ถวายชีวิตอย่างที่เราถวายเนี่ย
ยังไงคะถวายชีวิตยังไงคะ
เอาพุทธังชีวิตตังเมปูเชมิไง เนี่ยเนี่ยก่อนจะไหว้ สวดสองทุ่มครึ่งเนี่ย ก่อนนอนก็ถวายชีวิตแล้วกราบแล้วนอนสวดแล้วก็หลับ กลางดึกดึกสะดุ้งตื่นแล้วก็สวดแล้วก็หลับใช่ไหมล่ะ พอเช้า นาฬิกาปลุกก็ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้นาฬิกาแล้วสวดนานๆเข้า กำหนดเอา นึกว่าเออพรุ่งนี้ตีสี่ลุก ลองทำดูสิ สวดสวดแล้วหลับไปตีสี่เดี๋ยวมันก็ลุกเองอะ รู้สึกเอง แต่รู้สึกบางคนก็ไม่ลุกนะฮะ <laughs> นอนต่อไป
เราอยากหายป่วยจากโรคที่เราเป็นอยู่พอมีวิธีไหมคะ
มันต้องดูว่าโรคอะไร ไอ้ที่กรรมฐานที่หลวงพ่อท่านให้เราทำเนี่ย หนักก็เบานะ เบาก็หายนะพอเราสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ย จิตเราควบคุมธาตุเราอยู่โดยการอธิษฐาน ปรับธาตุด้วยนะฮะ อย่าว่าแต่กรรมอย่าลืมว่ากรรมที่เราทำนะ เรายังไม่ตายเนี่ย ไอ้ตัวบันทึกไว้ยังมีเยอะนะ บางคนเยอะบางคน แล้วแต่ฮะ กรรมในอดีตนะเพราะเรายังมีชีวิตอยู่นะ ไอ้ปานาทินากาเมมุสาสุรายังอยู่นะฮะ ไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> แต่ถ้าเราสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยมันไม่มาสิ่งที่ไม่ดีมันไม่มาแต่ถ้าเราไม่ทำนะเห็นหลังไวๆไปนะ ถ้าปาณาติบาตก็ไปนะ ถึงเวลาก็ไปอย่างเขาเห็นเห็นทั่วทั่วไปนั่นนะ ญาติเราเนี่ยเห็นกันหลัดหลัดแป๊บเดียวมันไปแล้วอ่ะ มันตายแล้วประมาณนั้นนั่นคือกรรมนะ
เราจะสอนลูกหลานเรายังไงให้เป็นคนดีมีศีลธรรมดีคะ
โอ้ยยากนะแม่ชีทุกวันนี้ เพียงแต่สอนนะมันเลิกเล่นโทรศัพท์เล่นเกมนี่ก็ยากแล้ว อย่าว่าจะอย่างอื่นนะต้องตีมันแล้วต้องกระทืบมันเลย เล่นเป็นชั่วโมงเลย เอาจริง โอ้สมัยก่อนเรียนหนังสือนี่ปหนึ่งปสองปสามปสี่สมัยก่อนเนี่ย ถ้าทำผิดครูตีเป็นโหลนะ ต้องเอา เอาสมุดไป ลองตูดไว้ฮะ ครูก็รู้อีกนะเอาออกเอาออก เดี๋ยวนี้ตีไม่ได้ฮะ เด็กมันก็เลยลำบาก ยากนะแม่ชี ต้องสวดมนต์พาเขาสวดมนต์นะเด็กๆนะฮะ สวดให้ชิน โตขึ้นเดี๋ยวมันจะเรียนดี จริงๆเนี่ยให้มันเรียนเลยในยุคนี้หลวงตาการลานการเรียนโลกนะเดี๋ยวนะ ประโยชน์น้อยฮะ เรียนธรรมะดีก็อยากรวยก็ได้นะ ใช้ใช้เวลาเท่ากัน ไปเป็นฤาษีก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องใช้อะไรมากหรอกใช้การสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์บ่อยๆนะ แต่ยากฮะเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไปเรียนหนังสือมันเท่ ก็ได้เสื้อได้ผ้าได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ได้พบหมู่พวกหมู่คณะ <laughs> ถ้าเรียนธรรมะต้องอยู่คนเดียวไง อยู่คนเดียวเรียนคนเดียว เอามีมีอะไรไหมจี
เวลาหลวงตาทำกรรมฐานหลวงตาทำกรรมฐานยังไงคะ
เอาก็สวดมนต์ไงแม่ชี หลวงพ่อให้สวดมนต์สมัยที่เจอท่านครั้งแรกนะท่านให้พระองค์องค์หนึ่ง พระองค์แล้วก็ให้นั่นนะในในไอ ในแผ่นพับนั่นนะพุทธังชีวิตตังนะท่านบอกเวลาเองสวดมนต์เองก็เอาพระมากำ มากำพระ ให้จิตอยู่กับพระ แล้วก็อยู่บทสวด เมื่อก่อนสมัยก่อนนะภาวนาไตรสรณคมไงพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิกลับไปกลับมา จิตอยู่ที่พระอยู่ที่คำสวด แล้วท่านบอกไว้ด้วยนะ เองไม่ต้องถามอะไร เองสวดไปเถอะจิตอยู่ที่พระอยู่ที่คำสวดสามปีแล้วก็มาถาม สามปีนะมาถาม <laughs> เวลาไปวัดไม่ถาม ฟังเขาฟังเขาถาม ท่านท่านก็คงคิดว่าเออเองฟังดีกว่า เองรู้ได้ทั้งคนฟังและคนถาม ทั้งคนถามและ ท่านที่ตอบ จริงไงของท่านมานึกถึงวันเออถ้าเราถามท่านนี่ไม่รู้เราจะเอาอะไรถามถ้าคนอื่นถามเราจะได้ ได้ memory ไว้ทั้ง ทั้งทั้งคำตอบและคำถาม เนี่ยแหละ ก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ตอนนี้มาสวดจักรพรรดิ พออยากพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างเรื่องของจักรพรรดิ แต่ก็รู้แล้วล่ะ ดีมากนะฮะบทเนี้ย จักรพรรดิคือพุทธะนะฮะ ท่านหลวงพ่ออธิบายไว้ พระเจ้าถ้ามันไม่บวชก็เป็นจักรพรรดินะฮะ เพราะ สมบัติกำลังจะขึ้นเนาะ จักรพรรดิสมบัติจักรพรรดิไม่ใช่ของใคร เราเนี่ยก็ มีโอกาสได้เสวย สมบัติเป็นจักรพรรดิถ้าสร้างบารมีไปเรื่อยๆนะถ้าปรารถนาเป็นโพธิสัตว์นะได้ฮะ ท่านปิดบัง บิดาท่านปิดบัง กรรมปัจจุบันปิดกั้นไม่ให้ท่านรู้ ไม่ให้เห็นเลยในสิ่งที่ไม่ดีไม่มีเลย ไม่เห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายไม่ได้เห็นอะไรเห็นแต่รูปรสกลิ่นเสียงนี่คือความเพลิดเพลินนะติดนะ ยี่สิบเก้าปี <laughs> เทวดาต้องทำให้ท่านเห็นท่านพอเห็นปั๊บเนี่ย โอ้โห นอนคิดตั้งหลายวันนะ กลัวจะคิดไปคิดมาคิดมันก็ย้อนย้อนอดีตมันก็รู้ ท่านก็เลยต้องบวช
เขาสงสัยว่า สวดเอ่อ นึกถึงหลวงปู่ดู่แล้วนะคะแต่ทำไมวิญญาณถึงตามมาได้อีกล่ะคะ
มันไม่ตามได้ไงอ่ะ ก็เรามีแสงสว่าง ไอ้วิญญาณที่ตามเรายังกำหนดไม่ได้ว่ามันเป็นผีหรือมันเป็นเทวดา เข้าใจไหม เทวดาบางองค์เนี่ยมันขึ้นมันขึ้นมาจากข้างล่าง ที่เป็นญาติเราก็ส่วนใหญ่ที่มันตามเนี่ยนะฮะ มันขึ้นมาจากข้างล่าง แต่บุญมันมีอยู่ไม่มาก มันก็เกิดเป็นจาตุมชั้นจาตุมเป็นพวกลุกเทวดาอากาศคือภูมินี่แหละ ทีนี้ ญาติคิดดูนะมันไม่รู้จักเราเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเราตายที่ญาติเราเยอะนะฮะ ญาติจะพบไหน <laughs> จำได้หมดแหละ เขาก็มาที่เรา ถามว่ามันจะหนีไหมไม่หนีนะฮะ ตามเราตลอดนะฮะ ไม่ดีเลยไม่ดีไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องจ้างนะปลอดภัยโดยประการทั้งปวงโอ้ไม่จริงไม่เข้าใจหรอก เวลาเราไปไหนกับมนุษย์เนี่ยถ้ามีภัยภัยพิบัติหรือภัยอะไรมา มนุษย์ด้วยกันเนี่ยต่างคนต่างหนีแล้ว แต่ผีมันไม่หนีนะไม่ใช่ มันอยู่กับเรานะเออเพราะนั้น คบกับผีดีกว่ากับคน คนน่ะรู้รู้รู้หน้าไม่รู้ใจนะไอ้